สวัสดีค่ะทักทายผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแลนแลนพาเที่ยวค่ะ มาเจอกันอีกแล้วที่ตลาดนัดต้นไม้ เช้าๆนะคะ ก็เป็นตลาดนัดต้นไม้วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์วันอังคารที่ ตลาดธนบุรีสนามหลวง2เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครนะคะ เรามาเปิดคลิป ร้านดอกไม้สวยๆแบบนี้ เบญจมาศนานาสีนานาสายพันธุ์ค่ะ เบญจมาศทั้งนั้นเลย ต้นละ50 บาทนะ เบญจมาศที่เราเห็นอยู่นี่ เนี่ยเบญจมาศทั้งนั้นเลยนะคะ สีสันมากมาย สีสันหลากหลาย เนี่ยยุคก่อนๆจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็จะผ่านการพัฒนามาต้นละ50 บาทค่ะ วันนี้ที่แลนมาถ่ายทำนี่ก็คือตั้งใจจะมาซื้อ ดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปูจริงๆแล้วสั่งที่ชัยนาทไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปขน เพราะที่ชัยนาทนะแลนต้องไปขนเอง เพราะว่าเขาขายให้ราคาถูก แล้วเวลาเราไปหาเพื่อนอย่างเงี้ย จะไปหาเพื่อนบ่อยใช่ไหมคะ เราก็จะไปขนมา นี้ โกศล เดินเก็บภาพกันไปเรื่อยๆ แต่มาเช้ามาถึงที่นี่7 โมงกว่า พ่อค้าแม่ค้าเพิ่งมาตั้งร้านก็มีคนขนไม้เตรียมลง เตรียมไม้เสร็จไปจอดรถอย่างนี้ก็มี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โหสนเกลิเวีย เกลิเวียค่ะ สนเกลิเวีย มีสีชมพู ดอกสีชมพู สนนี่ดอกมีหลายสีมากนะคะ และสีสวย สนฉัตร ก็จะเก็บภาพให้ชม ว่าไม้มีหลากหลายขนาดไหน จ้าสวัสดีค่ะ <laughs> ร้านเชิญชมค่ะ เพชรสมุทรค่ะ ของน้อยมากเลยนะเนี่ย โดนเหมาไปหมดแล้ว <laughs> นี่ขนาดมาเช้าแล้วนะคะ อ่ะดูสิเหลือแค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์ ดูสิชวนชมขายดีมากค่ะผู้ชม ชวนชมสวยๆขายดีมาก เนี่ยข้างบนนี้แสดงว่าลูกค้าซื้อแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะด้านบนเนี่ยลูกค้าซื้อแล้วนะที่จัดไว้ด้านบนก็จะเหลือแต่ด้านล่างเนี้ยริมนู้นก็ซื้อไปแล้วเนี่ยเชิญชม ทุกวันจันทร์มากันได้นะคะทุกวันจันทร์พอดีว่าวันนี้จะมาซื้อใบก้ามปูก็เลยมาเร็วคือปกติแล้วอ่ะ2 เดือน3 เดือนเห็นไหมคะจะโผล่มาที <laughs> นี่ยังไม่ถึงเดือนเลยมาแล้ว <laughs> ทำให้รบกวนอาจารย์ค่ะค่ะแวะมาอุดหนุนกันนะคะทุกวันจันทร์ค่ะสวนเพชรสมุทรก็จะนำชวนชมมาวางจำหน่ายที่นี่ทุกวันจันทร์ค่ะแวะมาเลือกซื้อกันได้เลยชวนชมสวยๆคุณต้องมาเช้าหน่อยนะชวนชม ชวนชมต้องมาเช้าหน่อย ถ้าสายไม่ทัน จะโดนเหมาไปก่อนส่วนใหญ่ก็พ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนี่แหละเขาเหมาไป เพราะว่าเขาขายส่งราคาถูกๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่หายไปไม่นานนะคะไม่ถึงเดือนนะมาก่อนปีใหม่อยู่คลิปหนึ่งพอดีว่าวันนี้จะมาซื้อใบก้ามปู ก็เลยมา ค่ะ ยัง เดี๋ยวหมดใช่ไหมคะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวต้องรีบไปสั่งก่อน ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เอามา ใบก้ามปูก็ขายดีโอ้ยเนี่ย โอ้ยชมพู่ขายดีจังเลยอ่ะ ชมพู่หวานเหรอคะค่ะ
ไต้หวัน ฝรั่งหวาน
ฝรั่งหวานชมพู่หวานใช่ไหมคะ
ของผมตัวนี้ของผมใช่ไหม
อุ้ยเดี๋ยวไปสั่งใบก้ามปูก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันหมดก่อน เนี่ยเดี๋ยวจะมาเอา เบอร์โทรร้านนี้ให้ผู้ชมนะคะ นี่ค่ะผู้ชมค่ะแลนจะมาซื้อใบก้ามปูร้านนี้ค่ะซึ่งมาวางจำหน่ายประจำ ทุกวันจันทร์นะคะวันอังคารไม่มานะใครสนใจใบก้ามปูก็ แวะมาซื้อกันได้ค่ะ ใบก้ามปูที่หมักแล้วมีไหมคะ
มีครับมีแต่ มันจะมีแต่น้อยมันจะน้อยมันต้องสั่งต้องจอง
ต้องสั่งต้องจองใช่ไหมคะ
ครับ แต่ถ้าเป็นเกรดปลูกใบแห้งอะเยอะ ถ้าเกรดหมักอันนี้เขาจะจองไว้หมด
ที่ปลูกได้เลยอ่ะ
ที่ปลูกได้เลยครับที่ปลูกได้เลยมีแต่ว่า มันจะเข้าน้อยครับ
โอ้ยแลนอยากได้อ่ะ อยากได้
มันจะขาด อันนี้หมักธรรมชาติพวกบอลสีพวกอะไร
หมักธรรมชาติมีแค่เนี้ย
มี20 กว่าครับแต่เขาจองหมดแล้ว <laughs> จองหมด
เขาจองหมดแล้ว
นั่นแหละแต่เอากี่ถุงไม่เอาไม่เยอะเอาแบ่งได้
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงนี้50 บาท
50 บาท
แต่ถ้าเป็น ใบพลูปริมาณมันจะเยอะกว่าแต่มันจะมีใบใหม่ปน
อันนี้นะคะ
ครับครับมันมีใบใหม่ปน
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่
ก็50เหมือนกันถ้า5 กระสอบ200ถ้า5 กระสอบขึ้นไปก็จะ ถ้าคนมีเวลาเขาจะเอาไปร่อนได้ครับ
ก็ต้องไปร่อนใช่ไหมคะ
ใช่ถ้า
และไอ้ถุงลายๆนั่นคืออะไรอะ
ไอ้นั่นถุงมะพร้าว
เอาขุยมะพร้าว
ครับ
ขลุยใช่ไหมคะอันนั้นอะ
ครับครับ
ถุงกระสอบเท่าไหร่ขลุย
สอบละ100
อ๋อ
แต่พวกนี้มันใช้ เลยไม่ได้มันร้อนใช้กับบอลสีก็ไม่ได้มันต้องร่อน เนี่ย
อืมนี่นะ
มัน ครับมันปนอ่ะ ถ้า
มันปน
คนจะใช้ เลยเขาต้องไปร่อน
ต้องไปร่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ไปกันต่อค่ะผู้ชมก็ซื้อใบก้ามปูเรียบร้อยแล้ว โอ้ย นี่ต้นอะไรคะเนี่ยดอกอะไรคะเนี่ย สวยจังเลย ชื่อ อ๋ออันนี้กระถางเท่าไหร่คะ35 บาท3 ต้น 100ใช่ไหมอุ้ยสวยจังเลยถูกด้วยสวนมาเองนะคะ สวนมาเอง วันนี้มาเดินอยู่เนี่ยตลาดต้นไม้สนามหลวง2ธนบุรีนะคะมีรถเมล์วิ่งมาถึงด้วยนะ91กเนาะ91กอันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย นาค อันนี้นาค อันนี้ทองเงินโดนเหมาไปแล้วอันนี้กระถางเท่าไหร่คะกระถางใหญ่
ราคาเดียวกันจ้ะ
ๆ3 ต้น100 บาท โอ้ย เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัด ที่ขายต้นไม้นะคะมารับไม้ที่นี่ไปขายต่อได้เลยราคาถูกมากสวนมาเองผู้ผลิตมาเองเนี่ยถูกๆทั้งนั้นเลย เนี่ยขอบคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกพุธ ดอกพุธใหญ่ๆดอกพุธใหญ่ๆหรือว่าต้น อินทวาบ้านแลน มีไม้หลายชนิดอันนี้ทอง สับปะรดสีก็มี บอกเลยนะว่าตลาดนี้ของถูกจริงค่ะ เดี๋ยว จะข้ามไปขอเบอร์โทร ร้านเฟื่องฟ้าร้านนั้น ให้ผู้ชมทางบ้านก็มี FC สอบถามมาคอมเมนต์มาอยากได้เบอร์โทรร้านนะเนาะ โอ้โหเฟื่องฟ้า สีแป๊ดมากเลย นี่แล้วก็ไม้ด่าง นี่ไหมคะ เนี่ย ซื้อไปขายต่อนะเนี่ยในบนรถเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดเข้า เดี๋ยวมาดูเฟื่องฟ้า สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยทำไมวันนี้น้อยจังเลยของ อุ้ยวันนี้เครื่องฟ้าน้อยมากเลย ต้นใหญ่ๆอุ้ยน่าจะขายดีอยู่นะ ปิดไปแล้วหนึ่งกระถาง นี่กระถางเท่าไหร่คะ
ต้นละ150ครับ
150 บาทผู้ชม แล้ววันนี้มานะของเหลือน้อยมากเลย เพราะว่าขายดี
แต่ขายดอกเยอะเมื่อคืนนี้ขายของ
ขายดี ใช่ไหมคะ อาจารย์แล้วไอ้กระถางเล็กๆกระถางเท่าไหร่
กระถางเล็กก็ขาย35 บาท
35 บาทกระถาง10 นิ้วนี่นะ35 บาท แล้วกระถางที่เป็นถุงอ่ะ
ถุงมันขายอันนั้นเป็นไม้เจ็ดสีผมขายถุงละ20 บาทครับ
ถุงละ20 บาท เป็นไม้เจ็ดสี
ใช่ครับ
เป็นไม้เจ็ดสี โอ้โห
สีลิต้าเจ็ดสีนะ
ค่ะ
สีลิต้า
มี FC อ่ะ รอบก่อนแลนมาถ่ายแล้วอาจารย์ไม่อยู่ร้านก็เลยไม่ได้เบอร์โทร FC ให้มาขอเบอร์โทรให้ ฝากเบอร์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์081
081
639
639
2632
2632 ขายประจำที่นี่ทุกวันจันทร์
ครับ จันทร์อังคารครับ
จันทร์อังคารสวนอยู่ที่ไหนคะ
ครับ สวนอยู่กระทุ่มแบนครับ
สวนอยู่กระทุ่มแบน ถ้าอยู่ใกล้กระทุ่มแบน แวะไปอุดหนุนที่สวนได้
ได้ครับไปเลือกดูที่สวนได้ครับ
นี่คือต้นละ20 บาท
ใช่ครับ
โอ้โห สวยๆทั้งนั้น มีสีส้ม มีหลากสีมากเลยนะ อันนี้อาจารย์เรียกว่าเจ็ดสีใช่ไหมคะเจ็ดสีในต้นแบบนี้นะ
ครับ ซีริต้าเจ็ดสีนะครับ
ซิลิต้าเจ็ดสี ซิลิต้าเจ็ดสีค่ะผู้ชมนี่เห็นไหม เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย
เปลี่ยนสีไปเรื่อยครับ
เปลี่ยนสีไปเรื่อย อุ้ย อันนี้20 บาท
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางเป็นถุงแต่ว่าแข็งแรงแล้ว
เป็นถุงชำเรามีรากพร้อมปลูกแล้วครับ
มีรากพร้อมปลูก คุณเอาไปนี่คุณซื้อกระถาง8 นิ้ว หรือว่ากระถางใหญ่ใส่ได้เลย
ลงใส่อย่างนี้ได้เลยครับ
ใช่ไหมคะ แล้ววัสดุปลูกเนี่ยแนะนำผู้ชมทางบ้านได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง
ใช้กาบมะพร้าวเป็นส่วนมากเลยครับ
กาบมะพร้าว
ครับ
กาบมะพร้าวแล้วก็มีใช้ปุ๋ยอะไรไหมคะ
มะพร้าวสับก่อนนะครับแล้วตามด้วย
กาบมะพร้าวสับละเอียดนะคะ เพราะว่า
สับกลางได้ครับ
สับกลางได้
ใช่ครับ
อ๋อ สับกลางได้ สับละเอียดได้
ครับ ใช้กาบมะพร้าวครับ
ใช้กาบมะพร้าวนะคะ วัสดุปลูก
ใช่ครับ
แล้วปุ๋ยล่ะคะอาจารย์
ก็ปุ๋ยก็ใส่เคมี25 77นะครับ
ปุ๋ยเคมี25
77นะครับ
25 77
ครับผม
อ๋อ โอเค เนี่ย
ใส่ได้เลยครับอาทิตย์ละครั้งเลย
อาทิตย์ละครั้ง ค่ะ เนี่ย มาขอ มาบอก มาขอเบอร์โทรให้แล้วนะคะ FC ท่านใดที่สนใจเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้าสวยๆแบบนี้ แล้วก็ราคาถูกมาก เนี่ย
ออกดอกทั้งปีครับ
ออกดอกทั้งปีเลยนะคะ เนี่ย3กระถาง100 บาทนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวจับกล้องแพนกล้องไกลๆให้ผู้ชมได้ชม นี่ค่ะ แพนกล้องให้ผู้ชมได้ชม เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าสวยๆแบบนี้ เฟื่องฟ้าสีสวยราคาถูกๆ อันนี้น่าซื้อมาก ราคาถูก แล้วก็สวย แล้วก็สวย นี้อดิต้า เจ็ดสี ประมาณนั้นค่ะ ชื่อของเขา สุดยอด สุดยอด แวะมาอุดหนุนกันนะคะ มาขอเบอร์โทรให้แล้วนะ มาขอเบอร์โทรให้แล้ว ตลาดนี้เฟื่องฟ้าเยอะมาก ร้านตรงข้ามกันไม่ เจ้าของร้านไม่อยู่ นั่นก็สวย โอ้เฟื่องฟ้าเยอะจริงๆเลย แต่วันนี้ดูตลาดคึกคักอ่ะ ตลาดคนเยอะนะเนี่ยวันนี้ แล้วแก้วเจ้าจอมนี่ล่ะคะ
แก้วจอมไซส์นี่50 บาทครับ
50 บาท โอ้ยจะถูกไปไหนเนี่ย เขายังขายกันแพงอยู่นะแก้วเจ้าจอม และอันนี้ชื่ออะไรคะอาจารย์
นี่คือแสงจันทร์ครับ
แสงจันทร์ต้นใหญ่ๆก็มีนะคะ แสงจันทร์
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
มีไซส์ใหญ่
มีใบด่างแล้วก็ใบเขียวธรรมดาครับ
อ๋อ อันนี้คือใบด่าง
ใบด่าง
ใบด่างนี้เป็นสายพันธุ์ที่เราทำออกมาใหม่ใช่ไหมคะ หรือว่าเขาดั้งเดิมมาเลย
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
ตัวใหม่เนาะ
ตัวใหม่
อ๋อ นี่ตัวใหม่นะ เนี่ยคือพัฒนาขึ้นมาใหม่
ครับ
จะมีความด่าง ส่วนด้านนั้นไม่ด่างกระถางใหญ่ๆราคาเท่าไหร่คะ
ใหญ่ขาย300เองครับ
300 บาท ต้นบัดเริ่มเลยผู้ชม ต้นใหญ่มาก 300 บาท ขอบคุณอาจารย์นะคะ ค่ะ สนใจเฟื่องฟ้าโทรสอบถามได้นะคะผู้ชม สนใจเฟื่องฟ้าต้นไหนสีอะไรสอบถามได้ วันนี้ของน้อยมากทุกทีมาเนี่ยโหยเป็นดงเลย ขายดีของก็เลยหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> ขายดีของหมดค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ โอ้ย เหลือน้อยจังเลยเนี่ย สีไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ มันเป็นอยู่ที่ฤดูกาลใช่ไหมคะ โกศลนะคะ ที่นี่ก็มีโกศลนะ มีร้านโกศลตั้งประจำอยู่ตรงนี้ ใครมาแล้วชอบโกศลก็แวะมาซื้อกัน อย่างนี้กระถางเท่าไหร่นะคะ 140 แล้วอย่างนี้ล่ะคะ 140 เท่ากัน นี่ก็เท่ากัน 140 บาท แล้วไซส์ใหญ่ 450 บาทค่ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ โกศลค่ะ แล้วก็จะมีบอนสีด้วยนะคะ บอนสีตอนนี้ก็ราคาถูกๆเนาะ บอน ต้นละ60 บาท ทุกต้นเลยเหรอคะ ทุกต้นเลยนะคะ ราคา 60 บาท บอนสีสวยๆมีเทพศิริน ซันเซ็ตสกาย ฮาร์ทบีท ฮาร์ทบีท โอ้ มีไม้หลายชนิด เนี่ยพันท้ายนรสิงห์ก็มี หอคำหลวง <laughs> เฮ้ยไหมแล้วกล้องธรณีต้นนั้นราคาเท่ากันเหรอ
ฮะ
กล้องธรณีอะ
มันแหมรู้จักกล้องธรณีเลยนะ
กล้องธรณีราคาเท่ากันไหมคะ
เข้ากันแหละ
กล้องธรณีก็60 บาทนะคะ
อันนี้ทองขวัญเมืองตัวนี้เหลือง
อันนี้ทองขวัญเมืองนะคะ
ทองขวัญเมือง
ทองขวัญเมืองนี่ราคา60 บาทหมดเลยนะคะ
ใหม่อันนี้ก็ใหม่นะเนี่ย
คุณ แวะมาได้เลย
เดี๋ยว ก่อนดูก่อน
ใหม่ค่ะพีชชมพูไหม
พริกชมพู
ค่ะ พีชชมพู
อ๋ออันนี้ก็สวยนะ
อันนี้มหาชัยต้นนี้มหาชัย
ใช่
ต้นนี้
อันนี้ อาพรนันทเขต นี่ตัวนี้
พรนนทเขต
พรนันทเขต
พรนนทเขต ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้ศิลาหุ้มทองแผง
ใช่
พันท้ายนรสิงห์เนี่ย เนี่ยไม้สวยๆไม้ rare item ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้ rare item ทั้งนั้นเลยนะคะต้นละ60 บาทค่ะ
พร
มาอุดหนุนกันค่ะก็จะมีนี่ค่ะโกศลแล้วก็บอนสีร้านเดียวกันค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะมาดูกันต่อค่ะ โอ้นี่ต้นอะไรนี่สวยจังเลย ดอกสีขาวเนี่ยปกติแล้วเราจะเจอแต่ดอกสีนี้นะคะนี่เป็นดอกสีขาว ไม้ที่นี่นะต้นใหญ่ๆส่วนใหญ่แล้วสามกระถาง100 บาท กระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาท พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมารับไม้ไปจำหน่ายต่อก็มากันได้วันนี้แลมาเก็บภาพให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมแบบคร่าวๆขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปตามกันต่อคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ